บทสวดมนต์ก่อนนอน บทแผ่เมตตา ไหว้พระก่อนนอนเพื่อจิตใจที่สงบสุข การสวดมนต์ก่อนนอนช่วยสร้างความความสงบทางจิตใจ ช่วยให้นอนหลับสบาย ฝึกสมาธิและสติ และช่วยให้นอนหลับอย่างสบาย เมื่อตื่นเช้าจะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ในทางพระพุทธศาสนา การสวดมนต์เป็นการระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม
คืนนี้ก่อนจะหลับตา ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมฟังธรรมะก่อนนอน เพื่อชำระใจให้ใสสะอาดจากความเหนื่อยล้า เพื่อสะสมบุญด้วยการระลึกถึงธรรมะก่อนหลับ เพื่อฝึกสติ ฝึกสมาธิให้ใจสงบไม่ฟุ้งซ่านในยามค่ำคืน เพราะแม้เพียงการฟังธรรมด้วยใจที่ตั้งมั่น ก็ถือเป็นบุญใหญ่ เป็นการเติมแสงสว่างให้ชีวิต และเป็นหนทางให้จิตเข้าสู่ความสงบสุขแท้จริง คืนนี้ขอให้ธรรมะเป็นเพื่อนปลอบโยนใจ เป็นแรงบุญนำพาคุณสู่ความหลับอันเป็นสุข และตื่นขึ้นมาพร้อมกับจิตใจที่เบิกบาน มีพลังแห่งสติในทุกเช้า มาฟังธรรมะก่อนนอนด้วยกันนะครับ ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความสงบใจ บทสวดมนต์นมัสการไตรสรณคม มีคำกล่าวกันว่า การสวดมนต์ไตรสรณคม ช่วยให้เรามีความศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์มากยิ่งขึ้น และระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นการเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรมและมีศีลธรรม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดมนต์สมาทานศีลห้า บทสวดมนต์นี้มีอานิสงส์ที่คล้ายกับการอาราธนาศีลห้า ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการดำรงชีวิตในฐานะมนุษย์ การมีศีลห้าอยู่ในใจ ช่วยให้เรามีความประพฤติที่ดีงาม การรักษาศีลจึงเท่ากับการดูแลปกป้องตนเองจากความผิดพลาดและสิ่งที่ไม่ดีในชีวิต ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ บทสวดมนต์ พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี คาถาชินบัญชร เป็นบทสวดมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่เคารพนับถือในหมู่ชาวพุทธมาอย่างยาวนาน เชื่อกันว่าการสวดคาถานี้เป็นการอัญเชิญพุทธานุภาพมาคุ้มครอง ป้องกันภัยอันตราย และเสริมสิริมงคลให้ชีวิต ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุตสัจจาสพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะระทะโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสสมิง โมคคลาโนจะวามะเก ดักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตเก เกสันเตปิฏฐิภาคัสสมิง สุริโยวะปะภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตา ชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนรสา ชลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทชักขังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะ อาตานาติยสุตตกัม อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตะปิตตาทสัญชาตา พาหิรัชชัตตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิ วิหรันตังมหีตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโต สุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะ รามิ ชินะปัญชเรติ บทสวดสดุดีพระรัตนตรัย บทสวดมนต์นี้ช่วยให้เกิดความเคารพและศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา ช่วยสร้างความสงบและปลอบประโลมจิตใจ ทำให้ผู้สวดมีสมาธิและสติที่ดีขึ้น อิติปิโสภควา หัวหน้ากล่าวนำ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ รับพร้อมกัน วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภควาติ พุทธคุณ กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโต หัวหน้ากล่าวนำ ภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก รับพร้อมกัน เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพ วินยูหีติ ธรรมคุณ กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชังลีกะระนิโย อนุตตรังปุญญักเขตัง โลกสาติ กราบหนึ่งครั้ง บทชัยมงคลคาถา พาหุง บทสวดมนต์นี้ช่วยให้ผู้สวดรู้สึกมีพลังและความมั่นใจในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆในชีวิต สามารถป้องกันภัยและอันตรายทั้งจากภายนอกและภายในจิตใจ ช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิ เหมาะสำหรับการฝึกสมาธิและการเจริญสติ พาหุสหัสสะมภินิมมิตตสาวุธันตัง ครีเมคัลลัง อุทิตะโครสะเสนะมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตะวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชะยะมังคะลานิ มาราติเรกะมภิยุชชิตะสัพพรติง โครัมปนาละวะกะมัคคะมัทธยขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชะยะมังคะลานิ นาลาคิริงคะชะวรังอติมัตตภูตัง ทาวัคคิจักกะมะสนีวะสุธารุนันตัง เมตัมภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคะลานิ อุคิตะขักขมติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีพิสังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคะลานิ กัตตวานะกัตถมุทรังอิวคัพพินิยา จินจายะทุตถวจนังชยกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคะลานิ สัจจังวิหายมติสัจจะกวาทเกตุง วาทาพิโรปิตะมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคะลานิ นันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะธรรมาปะยันโต อิทธูปเทสวิคินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคะลานิ ทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัทะหัตถัง พรหมวิสุทธิชุติมิถิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเต ชยมังคะลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัจฉคาถา โยวาจโนทินะทิเนสระเตมตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขัง สุขัง อธิคมยะนโรสปัญโย บทชัยปริตมหาการุณิโก บทสวดมนต์มหาการุณิโก เชื่อว่าช่วยป้องกันอันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือความโชคร้าย เป็นเครื่องมือที่ช่วยเสริมสร้างความสุขและความสงบให้กับชีวิตประจำวัน มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเล สักขยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยัตสุชยมังคะเล
อปราชิตะปัลลังเก สีเสปัทวิปกขเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตประโมทติ สุนัขตังสุมังคลัง สุปภาตังสุหตทิตัง สุขโนจะสุมุหุโตจะ สุยิฏฐังพรหมจารีสุ ปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินัง ปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขินา ปทักขินานิกัตตวานะลพันตเถ ปทักขิเน
บทสัพพมังคลคาถา การสวดบทสัพพมังคลคาถาเป็นวิธีที่ดีในการเสริมสร้างพลังใจและความเป็นสิริมงคลในชีวิต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีภวันตุเต หมายเหตุ หากสวดให้ผู้อื่นใช้คำว่า เต แปลว่าท่าน แต่หากสวดให้ตัวเองใช้คำว่า เม แปลว่า ข้าพเจ้า สอง อ่านว่า พรหมะ สาม หากสวดให้ตัวเองให้เปลี่ยนจากคำว่า ตวังวิชโยโหหิ เป็น อหังวิชโยโหมิ เมื่อท่องบทสวดมนต์ก่อนนอนตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว สามารถสวดบทมนต์ที่ต้องการเพิ่มเติมได้ เช่น พระคาถาชินบัญชร หรือบทพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงมหากา จากนั้นอย่าลืมสวดบทแผ่เมตตาเสมอ เพื่อถือเป็นการสิ้นสุดพิธี บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้แก่ตนเอง บทสวดแผ่เมตตาให้กับตนเอง มีจุดประสงค์เพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นภายใน ช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ ความลำบาก และอุปสรรคต่างๆ ที่ต้องเผชิญในชีวิต อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุกโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโคโหมิ ปราศจากความทุกข์การทุกข์ใจ สุขีอัตนัง ปริหรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้ผู้อื่น หรือสรรพสัตว์ บทสวดแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์มีความสำคัญ เนื่องจากอาหารที่เรารับประทานมักมาจากเนื้อสัตว์ การแผ่เมตตาให้สัตว์เหล่านี้ ช่วยส่งเสริมให้วิญญาณของพวกเขาไปสู่สุคติ และลดโอกาสที่เราจะได้รับผลกระทบจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากกรรมไม่ดีที่ไม่สามารถรักษาได้ สัพเพสัตตา แสนว่า สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนัง ปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล บทสวดแผ่ส่วนบุญให้กับบิดามารดา ญาติสนิท ครูอาจารย์ เทวดา เปรต เจ้ากรรมนายเวร และสัตว์ทั้งหลาย เพื่อให้ทุกคนได้รับความสงบสุขร่วมกัน อิทังเมมาตาปิตูนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง คุรุปัจฉายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ คุรุปัจฉายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทัง สัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข อิทัง สัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข อิทัง สัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง มีความสุข อิทัง สัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ การสวดมนต์เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่ง ที่มีประโยชน์ต่อทั้งร่างกายและจิตใจ การสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ชีวิตมีความสุขสงบ และมีความหมายมากยิ่งขึ้น